มาดูที่ประธานที่ปรึกษานปชนะครับได้ออกมาระบุว่ามีความพยายามเร่งรัดจัดการคนเสื้อแดงโดยขอให้นปชทุกจังหวัดนะครับมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ซึ่งอาจจะมีการนัดรวมตัวกันก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินกับคดีของนายกรัฐมนตรีครับ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานที่ปรึกษานปชกล่าวว่าต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะกับความพยายามถอนประกันตัวนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช และนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการนปชเพื่อจัดการกับคนเสื้อแดง จึงขอให้นปชแต่ละจังหวัดเตรียมความพร้อมอาจมีการนัดหมายรวมตัวกันก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
สถานการณ์นี้ความพร้อม พูดง่ายๆว่าต้องอยู่ในขั้นสูงสุด นะขอให้ในพื้นที่เตรียมซ้อม ในพื้นที่ไว้เลย ในพื้นที่ก็ควรจะเตรียมซ้อมด้วย นะในจังหวัดต่างๆ เตรียมซ้อมในการนัดหมายประสานงาน เราไม่ได้เป็นหน่วยงานราชการ เราไม่มีสายงานบังคับบัญชา แต่ที่เรามีค่ายิ่งกว่านั้น ก็คือ มีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ที่จะไม่ยอมให้ประเทศนี้ถอยหลังและปล้นชัยชนะและปล้นอำนาจประชาชนไปเด็ดขาด
ประธานที่ปรึกษานปชกล่าวด้วยว่ายังมีความพยายามเร่งสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรง โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่เสนอให้นำผังล้มเจ้ากลับมาเล่นงานคนเสื้อแดงอีกครั้ง โดยให้นำชื่อของนายวุฒิพงศ์กชธรรมคุณหรือโกตีมาอยู่ในผังด้วย ทั้งที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในสมัยสอชออกมายอมรับว่ามีการจัดทำผังขึ้นเองโดยไม่มีมูลความจริง จึงขอเตือนไปยังระบอบอำมาตย์หากทำอะไรนอกกฎหมายหรือฉีกรัฐธรรมนูญก็จะต้องเจอกับการตอบโต้นอกระบบเช่นกัน ดังนั้นหากต้องการให้ประเทศมีสันติสุขต้องจัดให้มีการเลือกตั้งเร็วที่สุด ขณะที่อาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติจาก เจ็ดสิบสี่ จังหวัดจะมีการจัดโครงการโรงเรียนอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติเพื่อส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยสำหรับประชาชนรุ่นที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา